สบายดีสวัสดีลุงป้านะสุขุทุกคนเนาะจ้าเมื่อนี้กามาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะเมื่อนี้น้องแพรวกะอยู่ที่มือนานะพี่น้องว่าสิมานอนนาแต่ว่า มันฮ้อนก็เลยกลับไปนอนเฮือนคือเก่า บ่าเมื่อนี้เฮากะสิไปหาแมงแคงเนาะพี่น้องนี่คือทางมาอย่างดี น้องแพรวกะขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อว่ะอยู่เฮือนบ่มีแนวเฮ็ดพี่น้อง ไป หาแมงแคงกันเลยพี่น้อง
สบายดีสวัสดีพี่น้อง สิไปเบิ่งแมงแคงจิกผู้แหละ อยู่ดอนนะ
พ่อใหญ่เพิ่นกะ
เห็นคาบมัน น้องแพรวหะนะใส่ส่งเห็ดเกิงเดิ่ง
บ่มีสงขายาว บ่ได้เอามา
มีลายโตอยู่หันว่าใช่
บ่ได้เอามา
บ่ได้เอามา
โอ้ยแฮรี่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเนาะ
กะโตแทบละลาย
ขนาดค่ำแล้วได้นี่ ยังฮ้อนอบอ้าว
เขาเขียวนี่พี่น้อง เขาเริ่มเขียวปนี้ก็เริ่มแดง
หมักม่วงยังมีเหลืองอยู่
นี่ค่ะ
เออ เอาแล้วแต่เหลือง
ไปได้เขียนเอามาผม
เออผู้ยังเหลืองหมกลายอยู่
เรื่องอะไร ฮ่าฮ่า
เบาเลื่อมก็มาต่อยเอา ต่อยยังได้งัวกินต่อยได้งัวกินได้จมหนึ่งเมื่อซ้ำ น้องแพ้วเกิบใหญ่ กกน้อยๆหนึ่งก็มากแพ้ว ดอกลายดิ
ว้าย ดอกไม่ชื่อๆแต่บ่ได้มากดอก
มากแล้ว เป็นวัด
แม่ทั้งเลย
แห้งเสียน แห้งสีเป็นโกโก้แล้วเนาะ
โบคันเลยนะ
มาใส่เสื้อ
มันโกโก้แล้วกูก็ขาวไปเป็นดีก็เป็นถ่าน
เป็นถ่านดำ กกกระโดน หาได้ดอกมังเลียมไหม เฮ็ดนั่นนี่เราบ่ออกเลย ดอกมันเรียมไม้ลายอยู่เด้
โอ้โหเห็นยังเขาพัดอยู่ พ่อมีต้นน้ำเลย อยากต้นน้ำแข็ง
นอนห้องแอร์ผมคือจะขัก คือสิเย็น
ตอนนี้เขาอยากเอาน้ำแข็งลงไปอยู่ กับโพยที่อยู่ในหันตลอดเวลา
ดอนหนองหกนี่บ่มีได้เห็ดปวกเนาะ มันหกโพด มีกับบ่เห็นถ้าได้ในแคมป์ไหนายังเถ่าเบิดเนาะ มันหกเลยบ่อยากเข้า มุงนะหันแถวนะ มันเคยเข้าหามันหกโพด วางบัดแปรแล้วใครเนี่ยได้หาเห็ดก็ได้ อันนี้โลหกอันนี้ พุ่นพุ่นทางนะพ่อ พุ่น กกทางนะ
ว่าแล้ว
หมักสวาน
โชเห็นยังโชตั้งตัดอันนั้น
ได้แถวนะฮะแถวนั้นได้
ข้าวไม่แทงตัวใหญ่ทำเข้าไป
จักเลย เออจะไปเบิ่งก็พอดีแกงแซ่บอยู่ได้เห็ดนั่นเลย
พกอันนี้บ่
เออ เบิ่งดูคาบมันนี่เด้นี่คาบมันบักลายนี่
ปะลง
คาบมันบักลาย
โอ้น้อง พอน้อง
ขาวอยู่
ฮ้อน
ป้านี่คาบลายอะไรใด ก็สิลายอยู่คาบลายคาบขาว ท้องกกนั่นแหละเด็กกกกกน้อยกกเออสามกก
ป้าดูเวิร์ดพอ
นี่ กกไม่แข็ง กกหนาขนาดซิมี่ ป่ะ เย่เนาะพี่น้องโตมัน
โอ้ย
จับอยู่ในกกจิกป้าป้าพ่อเขาหานเลย
ไปเบิ้งพี่น้องเลย
ไม่แข็ง ค่าแพงๆระวังง่าไม่ตกสะพัวได้ พ่อหานแล้วก่อนติ ได้เห็ดถ่านดำ เห็ดถ่านดำ
อย่าเพิ่ง
หาไปแกงเห็นที่หนัง
เห็น นี่
ป้าไม่เคียงขาวนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวก
ระวังเด้อ
ทิมจะหัวเด้อ
อย่าออกนะ ตีลงมา ไม่แข้งลายเลยพี่น้องหล่นขาวอยู่ป๊อโต
ฝนตกฝนตก
แห้งอยู่ยากอยู่ระวัง
ระวังเด้อผัวเด้อ โอ้ยไม่ออกที
เดี๋ยวถ้าเบิ่งสิได้ลายสิได้เนาะพี่น้อง
ไปหาเก็บหาผัวเด้อ
ตูมัน เก็บทั้งนั้นเลย ลายอยู่ ตัวนี้มันแข็งมันอยู่ล่าง อะไรดีไม่ได้แค่
บ่อึดบอลสิเพชรเลยนะบ่อึดเลย
หล่นลงมากิน แถวนี่ โตขาวๆ เขาไปตองหมดแล้ว หล่นลงมาใส่บ่ ไปเด้อหนีก่อนเด้อ
มาได้มายังอยู่ด้านในเพชร
เอาไปยังอะไรจะย่านกุกไม้ทับทั่ว
มันพูดที่ห้าลงอีกแล้ว เฮ้ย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  พ่อยังเก็บบ่แล้ว
ไปนะ ยับก่อน อย่าให้เจ็บตีนแล้วเลย โอ้โห พอมือแฟบแฟบแฟบมือแดงใช่ไหม ลายตูเลย หากินยากก็ได้แมงอันนี้
เจอเห็ดพร้อม
เฮ็ดยัง เก็บเอาเทละโต ไม่ได้ผักคือยังไม่ได้ แมงอันนี้ ใบจะปูดจี ทักนั่นแหละลงหมกลายนึงกิน ขาวอยู่ มันหกเมื่อน่ะชูห้าบัดกวาดใบตองออกก่อน ไต่ขึ้นกกไม้ ไต่ขึ้นน้ำ เห็นบ่น้องแพรว โตบักใหญ่ๆได้เนี่ย
ดูลายแห้งเลยว่ะเนี่ย
นี่พี่น้องโตมัน มันใบกูดมันนี่ฮะ กินน้ำก็ขึ้นเลย
ขึ้นอีกเลยนี่
มันเลยลื้อหาเอา เมื่อกี้นี่คู่มา ตอนบักแล้วมันคู่ลง คู่แล้วมันอยู่ปะหกมันบ่เห็น พี่น้อง นี่ ตัวมัน พอดีคือเบิ่งวังนี่ นี่แหละทั้งนี้คู่โอ้ลงมาข้าวเรียวมาฮะ ข้าวอยู่พอ ไปสะเบิด
มันอยู่ทั่วพื้น
เบิ่งให้ได้หาตัว
ฝ่ามือเฮาสี
มือเปลี่ยนสีแล้ว คันหูหมดมูยุงกัดหู เขาเอิ้นนางมัน นางขาว ปิ้น นี่นางตัวน่ะ
ไปเดี๋ยว
ขันตำนี่ก็พอตำเลยเนาะ พี่น้อง ว้านี่ นี่ ลายตูน้องแพรว
มันบอกว่า ไม่เคยเห็นนะตอนนั้น
ใส่ถุงมือจับคู่ลงคือเก่า หลี่ขับคือยังนี่ได้
หัวฉันนี่ลงอาอาอาคือเห็นเลย
เออลงอาอา ลงอาอานี่แหละ มันเข้าไปตองเบิดลงบักลายเนาะ เวลาฝึกกระไต่ขึ้นแล้วนี่ เลื่อนมันขึ้นไปขึ้นแล้วนี่ ไต่ขึ้นมาแล้วได้สองโต ใช่ละ โตมันจะเป็นโตนั่น นี่ต้น โอเค เห็นกัน บ่
มันมาตาของ
ตัวนี้บ่ เด็ก นี่ มันลี่มันไปต่อ ตกมันแล้วมันก็ลี่แล้ว เราจะเห็นมัน
นี่ทางไม่ดอกแค่ไม่ทำให้ละลายหาเห็น
พวกเนี้ย
เห็นว่ามีไม่เห็นเลย
เออ นี่ดิ
ยังมีกระตอมตาตอมหน้าตอมตา
ไม่ได้เห็นดอก
ขบวนแนวให้ดีๆกันไม่ได้เห็นเลยค่ะ
ต้น เด้พี่น้อง
จะได้แต่ตอนนี้ พอต่ำเลยเดี๋ยวนี้
ไอเติบและกกในคน
มาติโต ปูน ตอนนี้ก็พับตามแล้วนะ
ตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง โอ้ไป ยาวๆ
บ่เห็น ภาพหลาย เห็นนะ แต่กับลายสมต้นตัวอันเก่าฮะ
ต้นตัวนี้ลายเนาะ
อ๋อ
ชองโตสามโต โอ้ โตมันจะเป็นยังไงเนาะ แข็ง ตัวลายตัวสีลาย สวัสดีเฮาพี่ช่าง นี่พี่น้อง เห็นเลย
เอาไปฝากเพื่อนแบบนี้เอ้า
ทันมันบ่ เข้าไปตองมัน ที่เห็นไต่ แง้มแง้มแถวนี้ไปใช้แล้ว นี่แหละวังนี่แหละไต่ขอบโคบอยู่กิน ดึงตัวนี้ออก
เออปากเนาะ
เหี่ยวสิปากที่แถว
อืม โอ้ยมันก็เท่าไหร่ แสบเพชร
มันหมุนเราไปตอง กกขาป่าได้ไง โตก็อ้วนอ้วน ลูกมันได้จักโตน่ะ มันเหี่ยวใช้แสบคือยังนี่ใช่ อ๋อเต็มกำ
น้อยคันเฮ็ด
ฮะ
อุ้ยเต็ม เห็ดเห็ด
ไป ไปไปไปจับ นี่พี่น้อง
อุ้ย
ขาวอยู่
อันตรายจ้ะ
ขาวอยู่
น้อยน้อยนั่นมันมาเกี่ยว
นี่ตกลงมาหนึ่งแล้วเลย
เก็บหมดแล้ว
เบิ่งข้าดูนี่
ตัวน้อยๆนะ
เดี๋ยวไปตรงแก่
น้อยนี่ น้อยแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เบิด
ไอ้พี่น้อง
เนาะ
อุ้ยพี่ต้องลายค่ะเลย
เบิ่งคักดู หมดแล้ว อะไรเลย กำเดี๋ยวเขาจะกำหนึ่งของน้องแพรก็ได้กำหนึ่ง มันอยู่ในใบแก่มัน น้องแพรได้เห็ดเหียน
เดี๋ยวมันเป็นพูนได้ผู โอ้ลายค่ะเลย
ให้มันไข่ มันบักบ่ได้แล้วมันฮ้อนบ่ได้แล้วมันเดี่ยว เดียวเดียวอยู่
ลาย
ย่อมาให้ป้าลุงเบิ่งดูนะ เนี่ยกวาดขึ้นมา โอ้ โซ่หันเห็ดทำพานบัด ขัวกันกินอิ่มอยู่ดอกพี่น้อง สามงา
ตำเอาแสบ นี่
ตำแซ่บน้องเพียวว่ะอ้าว สิเมื่อไร
เอาล่ะไผมากคลิปน้องแพรวหา แมงแคงน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพรวหน่อยเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆในน้องแพรวลงเนาะคลิปนี้ก็ขอคำว่า
ยกขึ้นนะ
สบายดีจ้าบ้าลุงไปพร้อมกับขู่แมงแคงน้อยพี่น้อง
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า